นี่ไง
สวัสดีค่ะทุกคน
เออ
หนูชื่อ Moneta นะคะ อย่าเรียกผิดนะคะ
แต่เขาก็มาแนวตั้งต้นไอ้นี่อยู่แล้วไงเขาก็ชำนาญนึกออกว่าเออ
แต่ถ้าเผลอเรียกผิดก็ไม่เป็นไรนะคะ อาจจะมีเสียงแทรกแซงนิดหน่อยขออภัยด้วยนะคะ
ก็แบบ ไปได้หลากหลายอ่ะ
เอาล่ะ
เออ
วันนี้เรา
บอกว่าตอนที่เพลงนี้ออกมาแรกๆเขากำลังเรื่องต่อต้านว่าเป็นเพลง
มาเล่น เป็นสึนามิกันค่ะ
การ
อุ้ย
เพลง
มีคนเป็นพันเลยค่ะ
หยาบแต่มันเป็นเทคนิคการใช้คำและการจับจังหวะที่มันความสามารถของผู้แต่ง
เรามา เก็บเวลกันก่อนดีกว่า เรามาเก็บก่อน
อืม
เก็บก่อน เก็บก่อน
ประมาณนั้น มันคิดไปถึงนู่นแล้ว
อึบอึบอึบเก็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 บ เล่นด่านนี้ระวังตายด้วยนะคะ
สนุกสนุกอ่ะคือไม่มีอะไรจริงๆ
ไม่งั้นโดนกิน
เออ
แต่ว่ามันก็แบบ
ตายแน่ค่ะถ้าไม่อยู่เฉยๆไอ้
ยัดแล้วก็มีแบบจุดแล้วก็ให้
สอน
ถ้าอยู่เฉยๆได้โดนกิน
คิด
เออ
ตายแน่ค่ะ อย่าลืมวิ่งหนีด้วยนะคะ
ขา
ไม่งั้นเขามองไม่เห็นเราตายได้นะคะ
กินต้มอึ่งไข่
ถ้าใครอยากให้เล่นเกมด่านอะไรก็บอกมาได้นะคะอุ้ยเกือบตายแล้วเมื่อกี้
เออ
ถ้าใครอยากให้เล่นเกมด่านอะไรก็บอกมาได้นะคะ
มีอะไรให้การอีกไหมรถพยาบาลกำลังมาแล้วเนี่ย ถ้ามึงช่วยกูกูก็ช่วยมึง ไอ้ห้องน้ำที่หินกองเยอะๆเนี่ยหน้า
อู้นั่นเรากินเขากันค่ะ เรามากินเขากันอ้าวเขาหายไปไหนแล้วอ่ะ นี่ไงอยู่นี่อ่ำ งำงำงำอุ้ไม่
คนที่นอนเจ็บอยู่เนี่ยคุณผู้ชมคือคนที่ผมบอกว่าใส่หมวกไอ้โม่งมาเขาชื่อเมธานีพุทธโสอายุ 44 ปีครับ
อร่อย อร่อยเงี้ยวอร่อยเอื้อ ไอ้ จู่ๆก็เดินวิ่งมาค่ะไม่นะ
มีสะพายกระเป๋ามาด้วยนะไอ้ตรงนี้คือบันไดชั้นสองของบ้าน
ต้องเริ่มใหม่ มีให้สุ่มอะไรหรือเปล่าไม่
นอนหายใจรวยรินเลย พยายามบอกกับเจ้าของบ้านว่าที่ผมบุกเข้ามาเนี่ยผมจะเอาพระมาคืน
ทำไมถึงมี skin เหรอ รางวัลเวลาอ้างสิทธิ
แต่เจ้าของบ้านถามอะไรไปเขาก็ตอบได้แบบ
รางวัลประจำอาสิทธิ
ครับครับตอบได้ไม่เยอะเท่าไหร่เพราะว่าก็บาดเจ็บ
อู้
วันที่สอง
หนักอยู่คุณผู้ชม
หัวกระสุนเหรอ
เจ้าของบ้านโทรแจ้งตำรวจสภ.
โดนคนละกิน
สัตหีบแล้วก็กู้ชีพ
เอาละเอาละ
ไม่รู้ไม่รู้
มาให้การช่วยเหลือเบื้องต้นครับรีบปฐมพยาบาลโอ้โหดูสีหน้าเขา
เอาละเอาละเอาละ เรามากินกันต่อค่ะ
สีหน้าเขาโอดโอยเลยอ่ะ
กินกันต่อตอนที่ตายไปแล้วอุ้ยมีถุงขยะ
มีอะไรให้การอีกไหมรถพยาบาลกำลังมาแล้วเนี่ย
ช่วยด้วย
ถ้ามึงช่วยกูกูก็ช่วยมึง
ทุกคนช่วยด้วยสิเดี๋ยวตาย
ไอ้ห้องน้ำที่หินกองเยอะๆเนี่ยหน้าอำเภอใช่ไหม
ตาย เอื้อ ตายอีกแล้วทุกคน
นายอำเภอสัตหีบเนี่ยนะ
ตายเยอะจัง
น้าโดนมาหลายรอบแล้วแหละ
มากันอีก3 คนใช่ไหม
เราจะพยายามไม่ตาย
ในกระเป๋า
เนี่ยเรา
กันนะคะ
มีอะไร
ก็โมโหอยู่
เอาละค่ะเราจะอยู่แถวๆริมชายหาดกันนะคะ
เอาพระมาคืน คนที่นอนเจ็บอยู่เนี่ยคุณผู้ชมคือคนที่ผมบอกว่าใส่หมวกไอ้โม่ง
มีของกินเยอะดีค่ะ เงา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  เงาเงา เอาละกิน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  กินให้หมดเลย
เออแต่เขาก็ร้องเพลงเก่งเนาะ
ไอ้นี่ร้องเพลงเพราะ
กินเข้าไป ว้าวทะลุตึก โดนอีกแล้ว
ตานี่แบบถลนมากเลย
ทุกคน เราโดนอีกแล้ว คลื่นสึนามิเอ้ยทำไมมันโดนเยอะจังเลย ทุกคน
อารมณ์เหมือนเพลงประกอบละครเวทีเลยอะ
อืม
เดี๋ยวเราจะต้องแซงอันดับหนึ่งไปได้ให้ได้นะคะ
มันจะต้องแบบแสดงอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ
อืม
แล้วคำพูดมันชัดแล้วแบบ
เราจะเป้าหมายของวันนี้คือการแซงอันดับหนึ่งก่อนหน้านั้นรักษาชีวิตก่อน อีน โอ้ตายอีกแล้ว โอ้ my god มันตุยเย่เยอะจังเลยทุกคน
แกยังไม่น่ารักขนาดนี้
เอ้ย ตายอย่างเยอะเลย
มันเป็นแนวแบบน่าจะเป็นแบบ
เออ
กับ
อย่างนั้นน่ะ
ที่แม่บอกละครเวทีอ่ะ
น่าจะเป็นละครเวทีอ่ะ
ทุกค
เขาซ้อมอยู่อ่ะ
น
เพราะว่า
ทำไมมันถึงตายเยอะอย่างนี้อ่ะทุกคนคิดว่าด่านนี้จะเล่นง่ายไหม
เพราะว่า มันจะต้องเล่นอย่างนี้แหละไม่งั้นจะสื่อไม่ถึงนึกออกปะ
ถ้าคิดว่าเล่นง่ายก็พิมพ์บอกมาด้วยนะ
ใช่
แต่พอไปอยู่ใน
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
เนี้ยเรื่องจริงๆแล้วอ่ะ มันพอดี มันสื่ออารมณ์ได้ถึงแต่ถ้ามาโฟกัสอย่างนี้อาจจะดูแบบดูเวอร์วังหน้าตาดูถมึงตึงเกินไปอะไรอย่างเงี้ย
ไม่คือถ้าเกิดไม่มี ออกทางสีหน้า
เอาละตรงนี้ของเยอะจริงๆ
น้ำเสียงที่อารมณ์ออกมามันไม่ถึงอ่ะ
อู้มีบ้านด้วยเรากินบ้านได้ด้วยค่ะ
ใช่ป่ะ และคิดดูว่าคนที่อยู่ใน theater มันจะแบบ
อืม
โฟกัสลงไปได้เล็กขนาดนั้นไหมใช่ป่ะ
อะไร อะไรกันมาตะกี้
เคยดูไหมจำได้ปะ
เฮ้ยมันมีถุงขยะอยู่นี่
ใช่ยัง
นี้ด้วยทุกคน
กระจกมองข้างกระทะล้อหม้อน้ำมึงเนี่ยแย่กว่านี้
มีคนตามหลังมาทุกคน เราวิ่งกันจนอู้อันนี้เรากินได้แฮะ
ก็ประหลัดขีกไงเพื่อน
ทำไมประหลัดขีกเป็นผู้หญิงอะ
ยุคนี้มัน gender fluid เว้ยเป็นพวก toxic masculinity เหรอ
ไอ้
คือนายคิดว่าเราขลังแล้วจะขับไงก็ได้เหรอ ถ้าเบรกนายอะไม่แล้วนะเพื่อน ดูแลรถหน่อย
โอ้ยขอบคุณมากครับขอบคุณมากที่ปกปักรักษาคุ้มครองเอาแล้ว
ทุกคนเราตายอีกแล้วคนเดิมเด๊ะๆเลย
แท้เกรด A 89 บาทเขาให้มา
89 บาทซื้ออะไรได้
อยู่กันครบเลยนะครับเนี่ย
มึงไม่เกี่ยว
เออใช่สิบูลลี่กัน
ตืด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 เก็บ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  เก็บกันค่ะทุกคนเก็บเก็บเก็บ
เคสนี้พวกเราทุกคนทำได้ดีมาก
โอ้ อร่อยอร่อยอร่อยกิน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 
ประมาณนั้น
กิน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 
มี EP อื่นอีกไหม
กิน ไปให้หมดเลย จะได้เจ๋งเจ๋ง
นี่ใครครับเนี่ย
เจ๋งเจ๋งเจ็บเจ็บ
ทำไมประหลัดขีกเป็นผู้หญิงอะ
แต่อันนี้หนูชอบนะ
นี่นี่นี่
อ่า
รถ
ดี
นี่กิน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 มาจอดอะไรตรงนี้ อันนี้ก็ด้วย ว้าฮ่าฮ่าฮ่าโดนกินหมดซะ ว้าฮ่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 า รู้สึกเหมือนว่าแถวๆนู้นมันจะมีคนเจ๋งๆเนี่ยนะคะ อุ้ยแถวนี้ เราลงไปกันดีกว่า เสียวๆนิดหน่อยเสียวๆนิดหน่อยเสียวๆนิดหน่อย เป็นพันเลย ทุกคน เอาละเอาละเอาละ ไอ้หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน ว้าว
อืมแบบนี้แบบ
เฮ้เฮ้กินคนได้เยอะเลยแกทุกคน บอกว่าจะไม่ตายนะทุกคน เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ
ไม่รู้
อู้นี่มันบ้านนี่นะ
มันก็แบบ
ฮ่าฮ่า
มีสุดเนาะ
มันก็เป็นสิ่งที่
แต่เขาก็เก่งที่เขาคิดขึ้นมาโดยที่แบบเขาก็คิดว่า
พุ่งมาเอง หนีก่อน ไม่นะทุกค
แล้วคิดดูคือ
น
แม่รู้จักวะ
เราจะไม่ยอมมันน
ไม่ไม่รู้จัก
มันเป็นเรื่อง
ะ เรา
แต่รู้
อะไรที่แบบ
จะต้องหนีมัน
ว่า มีคนทำ
ต้องหนี
บัตรเปลี่ยนสีที่เป็นบัตรแวมไพร์อะไรของ
หนีค่ะทุกคนหนี
เออเออเออ
มันน่ะ
จะรออะไรคะ
เออเออ ไม่คือจะบอกว่าแบบ
หนีสิคะ
คือมันมีคนอยู่อย่างเงี้ย
รออะไร ตายอีกแล้วค่ะทุกคน
อยู่ทั่วทุกมุมประเทศ ที่เอาแค่คนไทยอ่ะเก
ครั้ง่นี้
งๆอ่ะมีอ่ะ
เอาเป็นอันดับ 5 ก็พอค่ะขอให้ถึงอันดับ5
นึกออกปะคือแบบ มันไม่ใช่ว่าจะต้องออกมาแบบโด่งดังถึงจะมีตังค์มีรวยอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ
เออไม่ใช่สิขอให้ถึงอันดับ 2 ก็ได้ ค่ะ
อืม
คือแบบ มันมีอย่างนั้นอยู่ไงีนึกออกปะ
โอ้ไม่ได้สักท สักอันดับ
อืม
แล้วเพียงแค่แบบ เอาเข้าจริงๆแบบพวก CP อ่ะ
ตอนนี้เราอยู่อันดับ 2 โอ้ต้องเปลี่ยนไปเป็นอันดับหนึ่งแต่อันดับหนึ่งอย่างเยอะเลยค่ะทุกคน
คือมันไม่ใช่ร้อยล้านนะแม่ มันหมื่นมันแสนล้านอ่ะ เออแล้วคนคนหนึ่งอ่ะที่มีสัดส่วนของร้อยล้าน
อู้อันนี้มันใหญ่ขนาดนี้เลยหรือนี่
มันอยู่ได้สบายแล้ว
อืม
นึกออกปะ คือมันก็ใช้ชีวิตได้แบบ
ไม่มีอะไรให้กินเลยค่ะทุกคนอย่า
ไอ้นี่แล้วอ่ะนึกออกปะ
ออกไปไกลๆก็ 1,000แล้วค่ะทุกคน
ส่วน CP นี่คือแบบ มันเลี้ยงทั้งตระกูลได้กี่ชั่วโคตรไป้แล้วอ่ะ
วู
นึกออกปะ
เอือตายอีกแล้วทุกคน
เอออะไรประมาณนั้น
ทุกคนคิดไหมทำไมมันถึงตายเยอะอย่างนี้อ่ะ
ก็อย่างที่บอกว่าเขาก็เลยต้องซื้อของทุ่มเท
อืม
แบบคนที่มันรวยกันมากมันไม่มีอะไรจะซื้อแล้วนึกออกปะ
คิดว่าจะเล่นยากไหมคะ เราลองเปลี่ยนแมปกันดูไหมคะ
พวกเนี้ยใช้เงิน
เปลี่ยนแมปกันดูไหมคะเผื่อมันจะมีอันดีๆ
ไม่งั้นมันก็ไม่มีใครใช้เงินเข้าใจใช่ปะ
จะมีคนดี
เงินมันก็ไม่หมุนออก
เงินไปกองกับเขา
ๆอ๋อ
เออ
เรายังไงมันไม่ไปไหนอ่ะ
ใช่ที่บอกว่าแบรนด์เนมราคาแพงรถราคาแพงโรลส์รอย
ว้าว ทุกคนทุกคน
เขาไม่ได้ขายอะไรเขาขายพวกนี้
ทุกคน
อืม
เดี๋ยวเราจะมาอยู่แถวๆนี้กันนะคะ
เขาไม่ได้ขายคนธรรมดา
ใช่
เราจะต้องกินของตรงนี้เราจะต้องกินของตรงนี้
เพราะว่าคนธรรมดาดึงเงินจากเขาไม่ได้ ของขายถูกแค่ไหน20 บาทเงินก็กระเด็นจากกระเป๋าเขาไม่ได้ทั้งนั้นที่เขาพร้อมจ่ายเป็นล้านนึกออกปะ
กินกิน
อืม
เออแต่ของคุณ20 บาทจะบอกว่าคุณภาพดีแค่ไหนแต่ถ้ามันทำไม่ถึงใจเขาเขาก็ไม่จ่ายนึกออกปะ
โย่
เขาไม่ซื้อหรอก
กิน กิน
เขาไม่ได้แคร์ที่จำนวนเงิน
ทุกคนกิน กินให้อร่อย กิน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 
มันมองกันคนละอย่างไงพ่อ
กินกระทั่งบ้าน
มันก็เหมือนกับที่พ่อคุณอ๋องบอกว่า
ไม่เหลืออะไรเลย เอื้อเฮ้ยทำไมจู่ๆก็ตาย
อะไรนะ ที่ตอนนั้นหนูอยากขายโจ๊กอะแล้ว
เหลือเกินแก
อืม
มันยากเหลือเกิน
ที่พ่อคุณอ๋องบอกว่า เราจะต้องขายยังไงเท่าไหร่คนไม่กินกันหรอกนึกิออกว่าคนแถวนี้ไม่กิน
มันยากเหลือเก นมันเล่นยากเหลือเกิน
แล้วก็ลามไปถึงนู่นว่า ต้องขายแบบ
เราจะรอดไปถึงอันดับหนึ่งที่เป็นเป้าหมายของเราไหมคะ
อาเบิ้มถุงละ10 บาท
มันก็แค่เป็นตัวอย่างที่ดูได้เห็นได้อะไรยังไงเฉยๆล่ะแม่
หากคิดว่าเราจะ
นึกออกปะ
เออ
รอด
คือแบบมัน
ไปจนถึงอันดับหนึ่งในอันนี้
นั่นแหละ
อืมก็เลย
กดไลค์ด้วยนะคะ
เงียบไปเลย
ถ้าฉันตาย
อะไรนะ
ก็เลยเงียบไปเลย
คือคลิปจบนะคะ
บอกถ้าฉันจะทำอะไรขายคือฉันต้องขายอย่างนั้น
เกลียดแล้วค่ะ
คือประเด็นคือมันไม่ได้
โอ้ มันเยอะแยะเหลือเกินค่ะ
จะเป็นอย่างนั้นคือแบบมัน
อึบอึบอึบ
ไปเอาน้ำมาแล้วหมดแล้วเหรอ
หมดละ
มาอีกแล้วค่ะ
แต่ดีไม่เต็ม
จุกะหนีก่อนค่ะไม่อยู่แนวนั้นแล้วค่ะ ไม่หันไปมองกลับไปข้างหลัง
เอาน้ำไหม
มองหน่อยดีกว่า โอเคไม่อยู่ ไปอยู่ข้างๆไม่เอื้อ
มันก็เหมือนกับลิปเปลี่ยนสีป่ะพ่อ
อืม
ได้
บัตรออนเปลี่ยนสีลิปเปลี่ยนสี ก่อนหน้านี้มีคนทำอะไรเยอะแยะทำไมไม่ดังอะนึกออกปะ
งั้น วันนี้
แต่อันนี้เขาก็เล่นมากับแบบ
ขอจบแค่นี้ก่อน
สีดำเลยอะไรอย่างเงี้ยให้มันดูเป็น mystery ทุกทีลิปเปลี่ยนสีก็จะแบบ
วันนี้ขอจบแค่นี้นะคะ บายบาย
อารมณ์แบบสีใสๆเหมือนลิปมันแต่เปลี่ยนสีเป็นสีชมพูนึกออกปะ
แล้วเจอกันใหม่ คลิปหน้าค่ะ
อื ม
แล้วก็อย่างที่บอกว่าถ้าจะ
เจอกันใหม่คลิปหน้า
มาตลาดเครื่องสำอางโซนเครื่อง
บายบาย